กราบสบายดีกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตาคือเก่าเด้อเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวแววตาอีกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาห่างหายกันไปหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อสิเข้าสองมื้อเนาะพี่น้องเป็นไข้พี่น้องเอ้ยมันบ่สบายกับฝนตกแน่เฮาก็ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็อยากถ่ายคลิปพาพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งทางไร่ทางนาเฮาแน่หลายๆคนก็ถามเขามาสาวแววเนาะหลายๆคนก็บอก สาวเวลให้อาสาวเวลไปถ่ายคลิปรีวิวให้เบิ่งแหน่ให้หน้าสาวเวลที่ดำไปแล้วนั้นเพิ่นว่าตั้งแต่ดำแล้วก็คือยังบ่เห็นอ่าถ่ายลงเบิ่งพุ่นนะก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยในคลิปนี้เนาะ กะก่อนอื่นสิไปเบิ่งนำกันเฮาก็มีอ่าของ อย่างหนึ่งให้พี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อเนาะมื้อนี้ อ่ามื้อนี้พี่น้อง สาวเวลก็ได้ไปเอากล่องของฝากจากพี่น้องฝั่งไทยอีกแล้วเนาะ โชคดีพี่น้องเอ้ย โอ้หมามีอยากเข้ากล้องนำพี่น้อง <laughs> อย่า มาก็ได้เนาะ เดี๋ยวได้เรียกเนาะหวย <laughs> นี่พี่น้อง ลุ้นๆกัน ว่า เฮาสิมีหยังในกล่องนี่เนาะ ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเนี่ยบ่นักพี่น้อง พี่น้อง บ่นักเลยนะ มีหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะจังได๋เฮาก็สิมาเบิ่งพร้อมๆกันเด้อเนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวสาวเวียสิขอแกะกล่องก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เลยพี่น้องเนาะเฮาสิมาแกะเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิแกะเบิ่งก่อนมีหยังเนาะ F C ฝากมาให้เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้นี่ดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ย ก่อนนะกะเฮาได้ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อีกแล้วสิมีหยังเนาะกล่องน้อยๆเฮานี่คือสิพิเศษพี่น้องเอ้ย ถึงสิน้อยก็คือสิมีอ่าของพิเศษคักๆแหละน้อยนะนี่ เพิ่นก็บ่ได้ฝากชื่อเสียงเรียงนามให้อ่าสาวเวียฮู้ดอกเนาะ ให้เพิ่นพี่น้องได้ฮู้นำกันดอกเพิ่นก็บ่ได้บอกชื่อบอกเสียงไว้ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเห็นแล้วมีหยังเนาะ แทนแทนแทนโอ้ พี่น้อง นี่ เป็นธงยาพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะเพิ่นน่ะสิฝากมาให้อ่าทางพ่อสาวแวว มาอ่าใส่บาตรอ่าที่เพิ่นถืออ่าพะเนียงไทยบาตรตีนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะทางพ่อสาวแววก็คือ สิลดอ่าการใช้จ่ายแน่เนาะพี่น้อง ในการอ่าทายาหรือว่าซื้อยาเนาะมื้อนี้ก็หาก็มาแต่ไปหาหมอพาพ่อไปหาหมออยู่คลินิกเนาะพี่น้องให้เพิ่นนะเบิ่งอาการให้นะพ่อยังบ่เซา ให้เพิ่นเบิ่งอาการให้แล้วเพิ่นวางยาให้ ยังบ่ทันได้เซาคักพอก็ได้ เดี๋ยวสิย่อกล้องลงอีกเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งจังได๋บ่ฮู้แบบมันสูงเกินไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮาก็ได้ย่อกล้องลงไปอีกแล้วพี่น้องเพราะว่ามันสูงเกินไปเนาะนี่เฮาก็ได้ยาถุงหนึงพี่น้องเอ้ย ได้ยาถุงหนึงอ่ะจากผู้ใหญ่ใจดี F C เพิ่นที่เอ็นดูและฮักสาวแววเนาะฮักแพงสาวแววและครอบครัวพี่น้องเอ้ย สาวแววก็ดีใจหลายเนาะที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเอ็นดูเพิ่นอยากช่วยเหลือนะ เพราะว่าสาวแววก็สิได้ลดการใช้จ่ายไปอีกเวลาเฮาเป็นไข้เป็นหยังก็พอได้อายาเพิ่นช่วยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยดีใจหลายๆเด้อเนาะจังใดสาวแววก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝากยามาให้สั่งสาวแววและครอบครัวสาวแววเนาะได้ใช้พี่น้องเอ้ยทั้งพ่อสาวแวว ก็มื้อนี้ก็ได้ไปหาหมอแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว <laughs> จังใดก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเอ็นดูอยากช่วยเหลือสาวแววเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อไปทางใดมาทางใดขอให้มีแต่คนฮักคนแพงเพิ่นขอให้มีแต่โชคแต่มานความร่ำความรวยเด้อสาธุให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็ได้ เนาะให้ช่วยสู้สาวแววก็ให้สิ่งดีๆตอบกลับเพิ่นเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อพี่น้องทุกคนน่ะอยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะให้อยู่ดีมีแฮงไปไสมาไสขอให้รอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ย ให้ไปฮอดจอดถึงเนาะ ให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อสาธุเนาะพี่น้องเนาะดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นได้ช่วยเหลือทั้งหือทั้งยาเฮาเนาะ แต่ก็มียาดีคงดีไข้นำพี่น้องเอ้ย มียา เป็นขวดเป็นเม็ดเนาะมีเบิด แกเบิ่งเป็นยาหยังเนาะ โอ้ยาซาร่าเนาะพี่น้องแก้ปวดหัว ยาแก้ปวดแก้หยัง มันก็ใส่ในถุงนี้มาให้เลย สิมียาปลาลงปลาร้านำพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้นี่ ยาดีไข้เนาะ มียาแดง น้ำยาแดงเนาะนี่ก็มีหยังอันนี้คือมีสองแบบ น้ำ เบต้าเมท พอลืนอันใด คือบ่เคยเห็นอันนี้เนาะเราก็บ่เคยได้ซื้อหั้นนะพี่น้อง โอ้เพิ่นให้ทั้งว่าสองอันพู้อันสีเหลืองนี่เนาะยาตัวแดงให้อันหนึ่งพี่น้อง เฮ้ยยาตัวแดงให้สองเนาะพี่น้องโอ้ยว่าผิดเนาะ ได้มาให้ครบคนละสองขวดเลย เนาะพี่น้อง ดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ได้ของฝากจากเพิ่นเนาะทั้งเพิ่นช่วยทั้งคือทั้งยาเนาะ ดีใจหลายหลายโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สาวยาสิพาเพิ่นพี่น้องไปเลาะเบิ่งทางงาไหนาตะกร้าเฮาเนาะ ทางไหนาว่าเฮาว่า เขาสิงามหรือสิขี้ร้ายจังใดก็มาลุ้นๆกันเนาะพี่น้องสาวยาก็ยังบ่ได้ค่อยเลาะปานใดฝนตกฝนตกแล้วก็เป็นไข้เนาะพี่น้องหากะเซาหากะดีคักแน่ก็มีหลายๆ F C หลายๆอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่ ฮักแพงและเป็นห่วงสาวยาเนาะ <laughs> มามีพี่น้องมามาพี่มาพี่มาไป นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงมี นั่งลงหมากันเนาะติดสาวแววแห้งอะไรพี่น้องไปหมาตัวเนี้ย นั่งลง ก็มีหลายๆ F C ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงและเป็นห่วงสาวแววเนาะสาวแววก็ดีใจหลายหลายเพิ่นก็ แชทถามเข้ามาหลายผู้หลายคนอยู่เนาะถามมาเป็นห่วงสาวแววมันจะได้เป็นไข้เป็นหนาวดีขึ้นแล้วบ่เพิ่นว่า เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจสาวแววก็ดีใจหลายหลายพี่น้องจะได้ขอบ บุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เสียงดังในจักหน่อยว่าน้องเพิ่นขับรถไถสิออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเสียงดังรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ก็สิออกไปหน้าอ่าไปหน้าไกลเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เอารถไถมาพอเพิ่นเขามาซื้อยาเนาะ เพิ่นก็เลยเอารถไถออกมาพี่แล้วก็แกเขาไปซีพี่น้องเอ้ยเบิดเขากิน <laughs> เนาะพี่น้องจริงๆเฮาก็สิไปเบิ่งทางอ่าให้หน้าเฮาก่อนดำไปแล้วยังบ่เคยรีวิวลงให้พี่น้องได้เบิ่งนํกันเลยเนาะมื้อนี้ก็สิได้รีวิวให้พี่น้องเอ้ยอย่าดื้อกว่านี่บ่ฮะ ฮะ จะว่าติดคักติดแน่นี่นะ ฉันก็สิไปทางให้หน้าเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมละ
โดยกับสวัสดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาอยู่ทางไฮ่นาเฮาแล้วพี่น้อง อยู่ในไฮ่นาเฮาสิเฮาสิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนํกันเนาะว่าทางไฮ่นาเฮาดำไปแล้วนี่เป็นจังใดเนาะพี่น้องสิงามบ่หรือสิขี้ร้ายเนาะฉะนั้นก็สิไปเบิ่งนํกันเลยพี่น้องนี่เนาะก็ บ่งามพี่น้องมันว่างามก็คือบ่งามเนาะนี่ อ่าปีนกล้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนํกันแน่เนาะ มันสิตายหย่อลงเลยพี่น้องเอ้ยตายหย่อปลายแดงเนาะแล้วก็มีหญ้าลายพี่น้องเอ้ยหญ้าเกิดขึ้นมาลาย ปลาย ปลายกกเข่าเฮานี่มันสิตายหย่อแบบมันบ่ซัดนะพี่น้องมันบ่แบบงามมันสิบ่ซัดขึ้นเนาะมันสิหย่อลงหย่อลงสีแดงๆพี่น้อง ก็จักสิใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะบ่จักความเฮ็ด <laughs> หรือว่าอิหยังบ่พอปุ๋ยบ่พอบ่หรือสิจังไดวะ นี่พี่น้องนี่นี่ มันสิอ่าเตี้ยลงจังซี่พี่น้องนี่ หย่อลงจังซี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักแน่ โดยเนาะพี่น้องเนาะสิหย่อสั่นไปสิพี่น้องเอ้ยตายเบิดพี่น้อง มีหลายบ่อนเนาะแถวแถวนี้ก็ได้ฉันทักก็สิไปเบิ่งอีกทางทางนี้พี่น้อง ไห้นี่ก็ยังว่าโอเคในน้อยหนึงเนาะพี่น้อง ยังว่างามแน่ ส่วนนะทางไห้นี่นะโพดโพพี่น้องเอ้ยแดงเบิด มันภาคถึกภาคเนาะพี่น้องคือทาง อ่าบ้านเฮาเว้าเนาะหรือว่าข้าวโบราณเพิ่นเว้าน่ะคือสิถึกภาคเนาะพี่น้องเนาะ แต่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะหรือว่าเป็นโรคบ่เพิ่นสิเว้านั่นนี่บ่หรือจังใดเนาะ ก็ทางบ้านสาวเวียวนี่สิแบบว่าเพิ่นบอกว่ามันถึกภาคเนาะ เฮาก็ต้องได้หาแนวมาใส่เนาะ ปกตินี่สิเอาเปลือกไม่ดูเนาะพี่น้องใส่ หรือว่าอ่า กกเทินกกหยังบ่ใส่เนาะแต่ก่อนก็เคยเห็นพ่อกับแม่เพิ่นใส่อยู่อันนี้ก็ยังบ่ได้เอามาใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นก้าเรือเนาะ ก้าเรือให้นะ วานก้าเรือโพดพี่น้องเอ้ย ก็เลยเรือไปอ่าสอง สองเครื่องตาเนาะ เขาร่วมกันไปก็คือสิเป็นหนึ่งตาพี่น้องเอ้ย โดยเนาะฉันเฮาก็สิออกไปทางงานผู้ใดไกลๆผู้ใดพี่น้องวังทางงาน ทุ่งนาเฮาบ่อนกว้างผู้ใดเนาะก็สิไปเบิ่งก่อนวังดำก่อนนะจังได๋สิงานอยู่ว่านี่แม่นเฮาดำน้ำหลังเนาะดังหลัง <laughs> ดำลากท้ายพี่น้องเอ้ย บอกก็เก้อๆกะกะเนาะ หญ้าก็หลายหลายพี่น้องจักมือสิได้มาดกหญ้าอีกแล้วเนาะ ทั้งแต่แห้งเฮาก็หญ้าท่วมหมดเลย แล้วสิมาดกหญ้าอีกเนาะทั้งแต่แห้งเฮาก็เพิ่นก็ใหญ่ซัดขึ้นคักแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเลาะเบิ่งทางไร่นาเฮาเพิ่นนะ แบ่ตัวนั้นก็ยังบ่ทันได้เซาเลยเนาะเด้อ โอ้โห เขาก็บ่งามดอกพี่น้อง กาฟุยก็ใส่อยู่ แต่ว่าบ่ฮู้เป็นอิหยัง บ่งามบ่ขี้ร้ายเนาะ ป้าบ่นี้คือบ่คือหมู่แท้เดิม บ่นี้คืองามคักแท้นี่ ปินกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันแน่เนาะ นี่พี่น้องบ่นี้คือว่างามคักอยู่นี่สองบองนี่ เจเพิ่นนี่ บ่แม่นใส่ปุ๋ยหลายบ่บ่นี้ คืองามผิดปกติฮะ
ของเพื่อนเรา
อ๋อแม่นแล้วเนาะพี่น้อง นี่นะขนาดก้ายังงามเนาะ ให้หน้านี่นะมาได้เอาเฟืองเนาะพี่น้อง เอาฟางเนาะใส่ไว้นี่เดี๋ยวฟางมันเน่าเนาะที่งัวกินบ่เบิด มันก็เลยงามพี่น้องเอ้ย บ่แปลกเนาะก็ลืมพี่น้องเอ้ย บ่เคยมีฟางอยู่นี่ นี่ขนาดก้าก็ยังงาม ก้าก็ยังใหญ่ยังสูงเนาะ นี่นะอันนี้นะมันเชิงนี่เด้พี่น้อง เขียวอุ้มทุ่มคักอยู่เนาะ เขียวคักกะลีพี่น้องเอ้ย หันเลาะเบิ่งแถข้างนี่ก่อนบัดนี้ คือเตี้ยตะปูตะปอกอยู่ ข้าวก็บ่ใหญ่บ่งามพี่น้องเอ้ยปีนี้จักสิได้ข้าวจักสอบ จักสิได้จักสิบ นี่แห้งแล้วพี่น้อง หญ้าท่วมเบิดเลย เป็นหญ้ากิบแปรพี่น้องเอ้ย หญ้ากิบแปรท่วมเบิดเนาะ ดำดำแตะดนเลยพี่น้องเอ้ย หากก็บ่ใหญ่จักเทื่อ บ่ใหญ่บ่ซัดจักเทื่อจักสิใส่อีหยัง เนาะ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเมื่อยผัดข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ย หันใส่ปุ๋ยก็มัน มันบ่มีเงินมีค่ามันซื้อใส่แน่เนาะเราต้องใส่ตลอดก็ได้ นี่นะโพดอีหลีพี่น้องเอ้ยจักสิได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่แล้วนี่ เนาะ มันตายมันบ่อยากสัตว์พี่น้อง มันบ่อยากใหญ่ ซะแล้วก็สิมาเบิ่งแถวหมู่กลางก่อน หน้าบ่อนใดก็บ่งามจักบ่อนเลย นี่บ่อนนี่ก็ให้นี่ก็สิหยอดแดงตายคือกันเนาะ โอ้ยพี่น้อง หน้าสาวเวลสิมาเป็นแนวนี้ หลายๆคนก็อยากเบิ่งว่าสาวแววเนาะหน้าจะดำน่ะเป็นจังใดเพิ่นว่าสิงามคือคนอยู่บ่ก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้อง ขี้ร้ายคือคนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คนก็บ่งามดำหน้าก็ยังบ่งามเนาะพี่น้องขี้ร้ายคือกันกับคนเลย เบิ่งเฮาวังไปเบิ่งว่าอ่าเฮาดำก่อนเนาะเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดตัวที่เฮาดำมือแรกๆเลยพี่น้อง ดำมือแรกๆเลยอยู่ทางกู ปาดหญ้าพี่น้อง มาเบิ่งช่วยกันแน่หญ้าโพดหญ้าโพดแท้นี่ อู้หญ้าอีหลีรอ นี่พี่น้อง โพดโพอีหลีหญ้านะ ป้าเนาะ จะมือเขาสิได้มาดกหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หญ้าอันนี้พี่น้อง
ไงกิบก้า
หญ้ากิบก้าหญ้ากิบเปนี่ลายอีหลี ผู้ เป็นเวิ้งอยู่ผู้นี่แถวนี้กะ นี่แถวนี้กับพี่น้องหลายอีหลี มันใหญ่กว่าฮอดอัน มันใหญ่กว่าฮอดอันเขาเลยนี่ นี่นะมึงนี่ อู้เนาะบ่เห็นกกเขาพี่น้อง โพดโพอีหลี มึงนี่ บ่เห็นต้นเขาพี่น้องเอ้ย โพดโพ หญ้าอีหลีรอ อ๋อเนาะหญ้าอีหลีรอพี่น้องหญ้านี่ทางฝั่งไทยพี่น้องหญ้าหยัง ทางฝั่งลาวห้องหญ้ากีบก้าหญ้ากีบเปเนาะพี่น้องนี่ ลักษณะ หญ้ากีบก้าหญ้ากีบเปพี่น้องเอ้ยหลายหลายให้นี่ผู้น่ะจุ่มนั่นกะหูเขียวกูฮอดก้าเขียวกูฮอดเข่าเฮ็ดเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย บัดทางเขาเฮาผัดแดงแข็งแยงอยู่เนาะบัดอ่า บัดหญ้าผัดเขียวอุ้มทุ่มอยู่ไปเฮาจะขึ้นไปเบิ่งให้ใหม่กันต่อพี่น้องจะว่า มีหลายกว่านี้จักเนาะอีกให้อื่นพี่น้องเอ้ยไปซั่นเราก็ขึ้นไปก่อนพี่น้อง หญ้าหลายดีรอ เขามันก็บ่อยากใหญ่บ่ซัดแล้วพี่น้อง ขนาดดำเด้นี่พี่น้องเอ้ยคำว่าเนี่ยบ่อยากสิเว้าเลยบ่อยากสิเว้าพื้นเลย หญ้านี่เนาะ เฮงสิหลายกว่าเก่า หญ้าหลายแถวนี้ คำบ่แม่นหญ้านี่ก็หญ้านี่ หันนะให้นี่ก็พ่ออีกเลยพี่น้อง ให้นี่ก็เขียวทุ่มอยู่หญ้านะ พูดเฮาสิไปเบิ่งให้ตัวเฮาดำก่อนเนาะ ให้ตัวเฮาดำก่อนนี่เป็นจังไดงามอยู่บ่ ฝนก็หากะไข่แต่มื้อนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยตกเนาะ นี่พี่น้อง ให้เฮาดำก่อน <laughs> ให้ดำก่อนก็บ่งามคือกันพี่น้องดีๆแต่เพิ่นบ่มีหญ้ามีตองเกิดขึ้นเนาะ ถ้าว่ามีหญ้าเกิดขึ้นคือกันเนี่ยโอ้ยเตี้ยแต่ปอดคือกันเนาะ ใครแต่ว่าเพิ่นน่ะ ใหญ่แต่กกแต่กอใหญ่แล้วไปเห็นนาหน้าเพิ่นเข้มทางเนาะพี่น้องไปตลาดหรือว่าไปไสก็ตามเนาะมันสิออกนอกบ้านนะพี่น้อง งามงามเขาเพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่น เฮ็ดจังไดเนาะหรือว่าดินเพิ่นงามหรือว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหลายบ่หรือจังไดเนาะพี่น้องงามงามจากวันเขาเพิ่นพี่น้องก็ไปเห็นแล้วก็ได้หากระดำพร้อมกันนึกว่าเพิ่นดำมาอ่าน้ำลังอีกเนาะ ป๊าทางเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยแต่กกแต่กอใหญ่คักซ้ำถ้าพี่เห็นแล้วก็สะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาแทกมันกับเขาหน้าตัวเอง <laughs> มันคือคนละแบบเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะทางพุ่นเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยเนาะอาจสิงามกว่าบ่ทางนั้นเนาะ มาเลาะเบิ่งก่อน
เกี่ยวตาแดด
เขียวตายแดดบ่ <laughs> กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ้อคือเสียงแบ่ห้องเด้อบ่แม่นเสียงแบ่เฮาบ่ แบ่ก็เป็นร้อยพี่น้องเอ้ย เนี่ยแบ่ก็เป็นร้อยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะอาการของเพิ่น พี่น้องเพิ่นก็ไปใส่บ่ได้น้ำหมู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าๆเนาะ กะน้องชายเพิ่นก็ได้เอาโจมเพิ่นเมื่อเฮือนแล้วเพิ่นก็มาคือเก่าโอ้ยเป็นจังไดยาย <laughs> เป็นจังไดยาย โอ้ยเนาะลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยาย ยายหากินหญ้าลุกบ่ได้พี่น้องขาทางหลังเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โอ้ยลีตนเด้พี่น้องเอ้ยอุ้มไปแล้วเทื่อนึงเมื่อเฮือนแล้วก็มาอีก เพิ่นอยากกินเด้เนาะเพิ่นเคยไปเคยกินพี่น้องเอ้ยอย่าย่านกันเด้ออย่าย่านกันเนาะ
ระวังมันครบมือเด้อ
ครบบ่ อ๋อตัวครบเพิ่นย่านเฮาขาเพิ่นย่านเฮาตีบ่นี่
ไอ้กินมาว่อนะ
อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
เช้านี้ก็อยากครบมือ
น้องชายเพิ่นว่าเช้านี้มาอุ้มเพิ่นอย่าคบมือ <laughs> ให้กบมาแท้เนาะพี่น้องให้กบมาบ่แท้ บ่เลยอย่าคบมือโลด ที่ตนเด้พี่น้องเอ้ยตัวเมม่านพี่น้องเอ้ย สาวเวียก็บ่จักความสิเฮ็ดเนาะเมม่านพี่น้องอันนี้นะเพิ่นมีลูกอยู่ในท้องเพิ่น ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องเทิงฟ้าครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
พูนทางหลัง
ทางใดคือกันเนาะผู้ หมอขนัวขนัวมาเลยพี่น้อง ทางบ้านเพิ่นพี่น้องก็ฝนตกดีคือกันอยู่บ่เนาะ หลายๆประเทศเฮาพี่น้องเอ้ยประเทศลาวเฮานี่ก็น้ำท่วมหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะกลับมากับน้องชายเพิ่นสบายดีเด้อบ่เด้ม
สบายดี
โดยเนาะเพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย มาหาเลาะข้าวเลาะน้ำในหน้านี่เป็นจังได๋
กี่ไร่
ขี้ไล่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะขี้ไล่เป็นความเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องสั้นสาวเวียสิขอตัวเมื่อเฮือนก็เด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ใดก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่รับชมรับฟังคลิปให้เนาะแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยจึงใดก็ดีมุกดีใจหลายหลายพี่น้องขอตัวเมื่อบ้านเมื่อเฮือนก่อนบัดนี้ โดยนะพี่น้องสาวเวียก็สิได้เมื่อเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกมาเนาะเดี๋ยวสิเปียกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนช่วงนี้ฝนดีขนาดพี่น้อง ตกเป็นทิศสองทิศแล้วยังบ่เซาอยู่เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยฝนบ่รินเบิดมื้อเนาะก็สิรินช่วงเช้าแน่พี่น้องแล้วก็สิมาอีกช่วงนึงเนาะ ก็ ทั้งหลายๆบ้านพี่น้องเอ้ยที่ที่สาวเวียเห็นใน YouTube เนาะหรือว่าใน Facebook ที่เพิ่นลงไปพี่น้อง ก็น่าสงสารหลายประเทศลาวเฮาก็ได้เนาะพี่น้องฝั่งไทยก็น้ำท่วมคือกันบ่เนาะ ที่เฮาเห็นใน YouTube มานี่ทางอ่ายูทูบเบอร์เพิ่นไปถ่ายเนาะพี่น้องถ่ายคลิปหั้นนะเห็นแล้วก็โอ้ยลีตนสงสารหลายพี่น้องทางบ้านจะเพิ่นน่ะน้ำท่วมเนาะพี่น้องจนบ่เห็นหลังคงหลังคาสาวแววเห็นก็โอ้ยสงสารเด้สาวแววอะเนาะ พี่น้องเฮ็ดจังได๋ซะเรื่องธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เป็นไปตามธรรมชาติเฮ็ดได้เนาะเฮาห้ามบ่ได้ <laughs> ไผก็บ่อยากให้เกิดเรื่องแนวนี้ขึ้นพี่น้องเอ้ย เนาะโอเคพี่น้องสาวเวียก็สิเมื่อเฮือนก่อนบัดนี้เนาะจึงใดสาวเวียก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพี่น้องเด้อที่รับชมรับฟังคลิปให้แต่ต้นจนจบและเบิ่งโฆษณาให้สาวเวียทุกคลิปตลอดไปเนาะสาวเวียดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะซั่นสาวเวียก็สิขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะให้อยู่มั่นขวัญยืนพี่น้องสาวเวียขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย